กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมอยู่กับผมนะฮะเกมใหม่นะฮะเวอร์ชัน store ไทยล่าสุดนะฮะสำหรับดราก้อนบอลส่งท้ายปีนะครับ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่หมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensero Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะจักรวาลแรกนล็อกซัมเมอร์บอลทุกเวอร์ชันนะฮะขาดไม่ได้เลยสำหรับแพ็คใหญ่ของเรานะโยกังนะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางนะทักมาที่เพจจะมีแอดมินบริการไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยแล้วก็ถ้าเล่นถังซานนิเวอร์อยู่ก็ไม่ควรพลาดนะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง World Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ดูเนี่ย ส่งท้ายปีภาพสวยๆสำหรับ สาวกดราก้อนบอลเนี่ยพร้อมโค้ดแจก ใต้คลิปนะครับผม store ไทยนะทั้ง iOS และ Android นะเลือกภาษาไทยได้ด้วยนะครับ นี่ นะภาษาไทยหนทางที่ได้รับ EXP เพื่ออัปเกรดเนี่ย แต่ภาษาไทยแปลกๆนะ <laughs> ดูดิ สระ R แม่งขึ้นข้างบนนะครับผม ก็ยังดีครับดีกว่าไม่มีภาษาไทยเลยเนี่ย ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะ ภาพแจ่มๆเลยนะ มีเซิร์ฟเวอร์อย่างน้อยอยู่นะ ก็เลือกเล่นตามอัธยาศัย ได้เลย นี่ก็ใส่อุปกรณ์ไปก่อนนะ ให้ครบเซต ตามที่บูมาแนะนำนะ ต่อไปก็ลุยต่อครับผม เรายังมีเมฆสีทอง กากๆอยู่นะครับ บรรยากาศภาพนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับก็สวยอยู่นะ เนี่ย ไม่ขี้เหร่ เอาละครับคูณ2ได้แล้วนะฮะ ทำไมล่างแจกกากอย่างนี้วะ <laughs> เป็นแค่แนะนำเฉยๆใจเย็นนะผมก็ นี่อัพแล้วนะครับ อัพแล้วก็น่าจะดีขึ้น ธาตุก็นี่ฮะ เหลืองฟ้าเขียวม่วงนะฮะ โอ้โหนี่เจอเซลล์เวอร์ชันแรกเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆมาแล้วนะฮะ บุยบุย โอ้สวยอยู่นะ อย่าบอกนะว่าส่งตัวแจก <laughs> โอ้ชัดเลยฮะ พี่โกโลเนี่ย มันไม่ได้แบบตัวอย่างเดียวนะมันมีเศษพวกอะไรมาด้วย นี่ครับลงอัตโนมัติไปเลย ฮะ ขนาดลงอัตโนมัติเห็นมีอะไรมา นี่ไงปิกาโลวิ่งมาแล้ว เฮ้ยสวยนะ แต่ฉากมันเป็นต้นอะไรไม่รู้ต้นสนโอ้โห โอ้ย ปล่อยพลังขึ้นเตาเอ้ยใช่ดัชนีนะครับ อันนี้หน่วยรบกินนิวนี่หว่าตัวนี้ ดูแล้วก็ฟินเว้ย นึกถึงการ์ตูนนะครับผมเนาะ เอาแล้วครับเจอปิกาโลของแท้ ผมว่ามันทำสวยดีนะเนี่ยภาพ ขนาดกดคูณ2ยังโคตรเร็วนะครับ โอเคได้แล้ว ผู้นำ อัพต่อทักษะนี่ โอ้โหยังว่ามันต่อยธรรมดากันทำไมมันจะไม่ปลดทักษะนี่ว่า <laughs> ดูดีจะปล่อยอะไรไหม โกหังมาแล้วครับทักษะโกหังนี่บอล พลังขึ้นเต่าเนี่ย โค้ดแม่งมีอยู่2โค้ด เนี่ยข้างบนเป็นเวฟของมันเลยนะที่วิ่งวิ่งไปเนี่ยไหม มันเป็นเวฟเนื้อเรื่องนะ เป็นด่านเป็นด่านนี่ครับบิกาโลปรับใช้ ใส่อัตโนมัติมาแล้วครับ1คน ก็ พอมีตัวละครก็สามารถรับ เพชร ตรงตัวละครได้เนาะ อ๋อไม่ใช่นี่รับพลัง ยิ่งมีตัวละครเยอะยิ่งปลด ตัวละครใช่ไหมจะได้สเต็ตมาด้วยนะครับ เมื่อไหร่มันจะเลิกสอนวะเนี่ย มันกลับได้หรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนมันกลับได้นะเนี่ย นี่ครับลองกลับแล้ว กลับได้นะตั้งนานแล้วผมไม่ได้ดู ตั้งค่าตรงนี้นะครับ สังเกตบริการนี่โค้ดอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหจะใส่โค้ดได้ต้องเลเวล20จบข่าว มีอยู่2โค้ดเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ จะใส่โค้ดได้ต้อง เลเวล90ต้องเสีย200ด้วยเปลี่ยนชื่อ เก็บไว้ก่อน มาฟังเสียงในเกมก่อนฮะ ภารกิจ เรียก อ๋อนี่ไงมีใบเดียว ใบเดียวก็เสียวได้ เฮ้ยได้ตัวม่วงนะครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยา EXP เวรกรรม เติมเงินอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับผม ลงชื่อเข้าใช้ ทั้งหมดนะแล้วก็ ลงชื่อเขาใช้แบบดีลักก็ลงแล้วนี่ว่า เหลืออะไรอ่ะ ลงไปแล้วอันนี้ แพ็คนะฮะ พร เฮ้ยรับได้เหรอ ไม่ได้เว้ย เหมือนรับได้เว้ยแต่ว่ากดอะไรไม่ได้ มองไม่เห็น ต้องมาเปิดในกิจกรรมตรงนี้ ร้านพรการจัดอันดับ สล็อตนักสู้นี่ โอ้กิจกรรมมาเพียบเลย ก็มีของขวัญให้นะครับ โยนได้3ทีร้านค้ามีงาน ก็เรียกนี่ไง อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเนาะประมาณนั้น เสียงอะไรของมันวะ เสียงมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย มีเสียงแปลกๆเลย เนี่ยผมว่ามันได้ยินเสียงแปลกๆ ก็ถือว่าโอเคเลยครับน่าเล่นมากสโตร์ไทยด้วย ทั้งภาษาไทยทั้ง ios ก็ไม่ควรพลาดนะฮะ บางตัวก็ทำสวยเลยนะ บางตัวมันก็ทำแปลกๆนะ ก็เป็นไอเดลนะครับผม ไอเดลของแท้เลย โอ้นี่ไงเราไม่น่าไปเปิดใบเดียวก่อนนะฮะ นี่มันแจกนะครับผม แจกออนไลน์นะครับ ไปเรื่อยๆ นู่นแหละถึงนี่น่าจะจบด่านหนึ่งครับจะได้หมดนี่แหละ ก็ใครเป็นสาวกดราก้อนบอลไม่ควรพลาดนะงานดี ภาพเอาเรื่องยิ่งเล่นยิ่งเพลินนะสีสันสดใส แต่ว่ากระชามันก็ออกยากเหมือนกันนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม